ครับเพื่อนๆชาวเกษตรครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่แน่ใจ ว่าวิธีการที่เราจะเจาะยาง เราอยากลงทุนน้อยๆลงอีกนิดนึงเรามีชุด 1,830 บาทครับ นะฮะใน 1,000 ที่มีอะไรบ้างฮอร์โมน1หลอด นะครับ ถุง อีก50ชุด หลอด อีก1ขีดนะครับอีก1ขีด แล้วก็หัว ที่เอาไปเจาะในต้นยางเนี่ยอีก50ชุดผมอาจจะมีแถมไปให้นะครับไว้เป็นสแปร์ แล้วก็นี่ครับอุปกรณ์เจาะเพื่อจะเอา หลอดแทงให้น้ำยางหยดนะฮะอันนี้ก็อยู่ในชุดนี้ด้วย เสร็จแล้ว ตัวอย่างวิธีการประกอบก่อนจะไปหน้างานไปถึงก็ ตอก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  ชักกลับบ้านไปต้นต่อไป ถ้าเก่งๆ5นาที1นาที5ต้นแต่ถ้ามือใหม่ๆก็น่าจะอยู่ราวๆสัก3ต้นต่อ1นาที ก็อย่างนี้คำนวณไม่ยากหรอกครับว่าชั่วโมงหนึ่งเราจะเจาะได้กี่ไร่นะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับทำแคมเปญพิเศษให้แล้วครับสวัสดีครับ 1,830 บาทครับส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ ขอบคุณมากครับ